สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับกระบอกน้ำนะครับ นะผมเชื่อว่าหลายๆบ้านใช้กันแหละนะผมเองก็ใช้อยู่หลายอันนะครับทีนี้ปัญหาที่ผมเจอนะครับกระบอกน้ำแบบนี้นะครับ คือเวลาเราใช้งานเนี่ยนะ เวลาเราเทนะครับหมายถึงว่าเราเทในลักษณะแบบ ปกติเลยนะครับไม่ได้แบบว่าค่อยๆบรรจงรินแบบนี้นะครับ นะอันนี้ผมพูดถึงว่าในกรณีที่บางครั้ง บางท่านอาจจะแบบว่าเปิดปุ๊บอยากจะเทแล้วก็กินเลยเนี่ยนะผมจะทำแบบนั้นให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตอย่างหนึ่งครับ ก็คือเวลาน้ำมันไหลออกมาจากปากกระบอกเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะมันแกว่ง นะครับให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยนะมันแกว่งอย่างนี้นะ แล้วมันแกว่งแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันกระเด็น นะครับยกเว้นว่าท่านเทช้าๆนะครับช้าๆเลยนะ แบบนี้ อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยช้านะครับแต่มันจะไม่ทันใจถูกไหมครับ ผมก็เลยมาคิดดูฮะจริงนะ พอเราจะกินน้ำเนี่ยบางครั้งเราอยากจะเหมือนกับรีบเทรีบกินนะ อันนี้แล้วแต่คนนะบางท่านอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องมาทำตามคลิปนี้ก็ได้นะแต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะมาพูดถึงวิธีของผมนะครับว่าทำยังไงนะครับมันถึงจะเทแล้วมันนิ่ง หมายความว่าน้ำไม่แกว่งนะครับให้ดูใหม่ครับ อย่างเงี้ยมันแกว่งนะครับโดยเฉพาะเวลามันใกล้จะเต็มเนี่ยมันจะเริ่มกระเด็นแล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้ครับมาดูครับ วิธีการครับเปิดฝามาครับให้ดูครับ ฝาเนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือทั่วๆไปแหละไม่มีอะไรนะครับ แล้วกระบอกน้ำแบบนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยหลักๆก็คือเราใช้อยู่กับบ้านถูกไหมครับ เนี่ยฮะ หมายความว่า ท่านเติมน้ำมาเต็มปกติปิดฝาแบบนี้ท่านก็จะตั้งแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะพกพาเนี่ยไอ้แบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะครับแบบว่าให้มันก้มได้ล้มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราปิดฝาแล้วเวลาท่านใส่เป้ใส่กระเป๋าแล้วมันก้มแล้วมันล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่เหมาะนะครับมันไม่ใช่เป็นแบบพกพาแบบนั้นนะครับผมก็จะใช้วิธีแก้ไขนะครับ ด้วยการเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อให้อากาศมันเข้า นะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูบริเวณนี้นะครับรูเล็กๆนะเจาะรูเล็กๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ให้อากาศมันเข้าเวลาเราเทเนี่ยน้ำตรงนี้ที่มันไหลออกจากปากกระบอกมันจะได้ไม่แกว่งนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่นะครับผมจะใช้ สว่านนะครับ ใช้ดอกสว่าน ไม่ต้องใหญ่นะเล็กๆนะฮะ เล็กกว่านี้อีกสักนิดก็ยังได้นะครับ เจาะนะครับ ผมจะเจาะเข้าไปบริเวณนี้ นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมเจาะรูตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยรูเล็กๆนะครับ รูตัวนี้มันจะช่วยให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปแทนที่นะครับมันจะได้แบบน้ำเนี่ยมันออกตรงนี้มันจะได้มีอากาศเข้าทางนี้นะครับไม่แย่งกันที่รูนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าหลักการนี้มันจะใช้ได้ผลไหมนะครับรูตรงนี้ก็แค่รูเล็กๆก็พอนะครับ แล้วก็หลังจากเจาะเรียบร้อยนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดไอ้ตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีพวกเศษหรือว่าฝุ่นอะไรจากตัวดอกสว่านนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าหลังจากเราเจาะรูนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเจาะเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็มาใช้งานใหม่นะครับดูนะฮะว่าเวลาเราเทเนี่ยน้ำที่มันออกจากปากกระบอกเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นไหมนะครับ เนี่ยครับ นิ่งครับมันจะไม่แกว่งเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ มันจะนิ่งเพราะอะไรฮะก็เพราะว่าอากาศมันเข้าไปรูนี้แทน นะครับอากาศมันเข้าไปรูนี้นะครับน้ำมันออกมามันก็จะออกทางเดียว นะครับออกแล้วก็มีอากาศเข้าไปแทนนะครับหลักการก็ง่ายๆแค่นั้นนะครับ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับครั้งแรกนี่มันจะต่างกันพอสมควรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายน้ำกลับมาก่อน จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่บางท่านอาจจะบอกว่าคลิปนี้มันดู ไม่ค่อยจะมีสาระนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมถือว่ามันช่วยได้นะครับ อย่างน้อยก็ช่วยตัวผมมันช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมองว่ามันไม่มีประโยชน์ท่านก็ไม่ต้องทำนะแบบนี้นะไอ้เจาะรูตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองว่าสำหรับผมโอเคนะครับมันทำให้เวลาเราเทน้ำเนี่ยมันนิ่งขึ้นจริงๆนะครับหลักการมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆก็คืออากาศมันเข้าไปที่รูเล็ก นะครับ ทางนี้น้ำมันออกมันก็จะนิ่งขึ้นนะมาดูใหม่ครับ เนี่ยครับเทสูงๆเลยก็ได้ เห็นไหมฮะ มันไม่แกว่งครับ เนี่ยครับมันไม่แกว่งแล้วนะครับพอมันไม่แกว่งเนี่ยท่านจะออกแรงเทมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็จะไม่กระเด็นนะครับน้ำจะไม่กระเด็น นะครับเดี๋ยวขอ เทคืนไปก่อน นะเอาใหม่นะ ผมจะพยายามเทให้มันแรงๆแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการทดสอบด้วยนะครับว่ามันจะกระเด็นอีกไหมนะครับ เนี่ยนะฮะเจาะรูเรียบร้อยนะครับอันนี้ มาดูนะครับเทแรงๆนะครับเทแรงๆเลย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ น้ำจะออกมาเร็วขึ้นแล้วก็ไม่แกว่ง นะครับ น้ำจะไหลออกมาจากปากกระบอกได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่มีสายไม่มีแกว่ง นะครับโอกาสที่มันจะกระเด็นกระฉอกเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับก็แค่เพิ่มรูตัวนี้เข้าไป นะหลักการง่ายๆนะครับ ก็ ลองดูแล้วลองพิจารณาแล้วกันนะครับ ว่าท่านจะทำตามไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่าน ไปใช้กับพวกกระติกที่เป็นลักษณะแบบมีการพกพานะครับ แบบใส่กระเป๋าแล้วมันอาจจะต้องมีการก้มมีการล้มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าไปทำนะ เพราะว่าถ้าไปทำเนี่ยมันมีโอกาสจะรั่วนะครับ แต่ว่าไอ้กระบอกลักษณะแบบนี้มันเป็นกระบอกที่ใช้ในบ้านเป็นหลักนะครับ ก็คือวางไว้เฉยๆนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบพกพาที่จะไปแบบไปล้มลุกอยู่ในกระเป๋านะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะ เจาะไอ้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้งานในแนวลักษณะตั้งไว้เฉยๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ